สวัสดีครับผมเช่นเคยครับผมร้าน Arm probike นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะวันนี้อยู่กับเจ้า Yamaha นะผมเป็น X-Max สามร้อย ปี สองพันสิบแปด นะผมสีเทา เดิมโรงงานแล้วผมพาชมรอบคันกันคันนี้จัดส่งมาให้เรียบร้อยนะครับผมมาพร้อมท่อครับผม Akrapovic นะไทเทเนียมนะครับผม อ่ะไล่มาครับผม คันนี้ได้ปั๊ม Brembo แท้นะครับผมพร้อมจานนะครับผมตรงรุ่นเลยพร้อมมีสายถักเอินเดินอย่างสวยเลยครับ มาแล้วก็กาบหน้าครับเป็นคาร์บอนแล้วก็มีชิวหน้าแต่งจัดทรงมาเรียบร้อย อ่ะไฟเลี้ยวหน้านี้เป็นสติกเกอร์นะครับผมเป็นสีเหลืองนะ โช้คหลังเป็น Öhlins แท้นะครับผม อ่าขนาดสาม สามร้อยสามสิบนะผมโหลดเตี้ยมาละแล้วก็ไฟท้ายโคมดำนะนะน้องเปิดให้ดู นะสีโคมดำสวยๆเลยมาไล่มาบ้างอันนี้เบาะนะครับผมเบิกใหม่นะมีที่ด้านหลังเบาะให้เรียบร้อยนะครับผม เย็บด้ายแดงนะครับผมสปอร์ตแล้วก็ตรงกลางมีเป็นคาร์บอนนะเลขไมล์วิ่งอยู่ สองหมื่นสองพัน นะครับผม ตามให้ฟัง อ่าสักครู่นะครับเดี๋ยวปิด traction control มี traction control มาพร้อมนะครับผม เอ บี เอส พร้อมเบิ้ลให้ฟัง เนี่ยเสียง เสียงจะไม่ค่อยลั่นมากนะผมเพราะจะใส่จุดลดเสียงไว้นะครับสามารถเอาออกได้นะท่านใดสนใจขอรูปเพิ่มเติมได้เลยครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็จัดภายในทั่วประเทศนะครับผมสำหรับนี้ก็จบการรีวิว X-Max สามร้อย เป็นเท่านี้นะครับสวัสดีครับ